วันนี้ท่านผอ.ครับมาคุม ด้วยตัวของท่านเองครับ วันนี้ครูออมลาป่วยครับท่านผอ.รับหน้าที่แทนครับ สวัสดีครับก็มาพบกับฟุตซอล รุ่น 12 ปีครับอบจ.นนทบุรี
ระหว่าง แคนอกกับส่วนวัดลุ่มเป็นแมตช์แรก
เริ่มเกมครับวัดรุ่มมาในเสื้อสีชมพูครับกางเกงสีดำถุงเท้าสีขาว ไปแล้วเจ้าภูลูกนี้ โอ้มาจากด้านหลังไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับผู้ตัดสินไม่เป่าเล่นต่อไปครับ
เบอร์ 9จ่ายบอลเบอร์ 14 เบอร์ 14 เบอร์ 14 เบอร์ 14
น้องภูได้บอลฮะ ยัง
โอ้โหเบอร์ 14จะพูดต่อ
โกเทนด้านหน้ามานูน
เบอร์ 5 เบอร์ 5แคนอกติดวัดลุ่มวัดลุ่มเบอร์ 27 เบอร์ 38ตัดบอลเบอร์ 27 บอลออกข้างไป
มาหาผู้ไม่ครับลูกนี้ ยกบอลไม่ผ่านครับ แล้วก็แม่เจ้าเนมฮะ super save แล้วลูกนี้ โรงเรียน
อยู่กับประตูไหลบอลมา
แคนอกมาในชุดสี
ผู้ว่า
ฟ้าชมพูครับ กางเกงสีดำ ถุงเท้ากางเกงสี ฟ้ากางเกงสีฟ้าฮะถุงเท้าสีดำ
วัดลุ่มได้บอลเบอร์ 26
ก็ยังเป็นบอลของวัดลุ่มได้บุกขึ้นมาฮะ
เบอร์สกอร์เบอร์ 0 เบอร์ 14 ดึงล็อกดึงล็อกดึงล็อก
แล้วโกเทนก็ยังตามอยู่ไปแล้วโกเทนไม่จ่ายยังไม่จ่ายมองตั้งลำใหม่
ได้บอลแดนกลางวัดลุ่มเบอร์ 38 เบอร์
มาโดนเรียกฮะเรียกเพื่อนครับ จ่ายจัดมาหาโกเทนโกเทนว่าไงตัดหามานูน จิ้มหาโกเทนแล้วก็แม่เข้ามือผู้รักษาประตูครับ แม่ไหลจิ้มเหลือเกินไม่เอาสักทีครับลุ่ม ถึงเจ้าเนมครับ โยนบอลยาวๆมา หาเจ้าภูตีบอลทะลุช่องครับแม่ โกเทนไม่พร้อมรับครับเมื่อกี้
เบอร์ 6 เบอร์ 6 เบอร์ 14 เบอร์ 6 แต่ออกข้างไปวัดลุ่มได้เล่นบอล
เจ้าภูครับมาไม่ครับ บอกเพื่อนขยับหน่อย
เบอร์ 38
มาให้คุณปื้ม ตัดมาให้กูแล้วก็จิ้มไม่ผ่านครับลูกนี้ ยังไม่ถึงมโนนครับลูกบอล วัดลุ่มยังได้เป็นผู้เริ่มเล่นครับ จากเส้นข้างตีมาให้ คุณภู น้องภูหรือเจ้าอ้วนครับ
ส่งให้เบอร์ 3ได้บอล
มาหาครับคุณปื้มใหม่ยกบอลมาหามนูนมนูนตัดบอลมายังไม่ผ่าน เข้ามาถึงแคในแคนอกครับไม่ใช่แคในครับแล้วก็ได้โอกาสสับมายังช่วยกันได้ดีครับมนูนออกมาบล็อกบอลทัน ขยับมาแขนอกได้บอลอีกครั้งหนึ่งยกบอลยาวมาก็ยังไม่ผ่านครับ
เบอร์6ยิง ถึงเบอร์27เบอร์
แล้วก็แม่ โอ้โหทักทายเป็นลูกที่2แล้วครับ
เกือบไปเลยบอลผู้รักษาประตูบอกให้เบอร์ 3
ยกบอลยาวมาอีกครั้งหนึ่ง
ให้เบอร์13เบอร์10ออกบอลยาวมาเบอร์
บอลยาวๆมา
12ให้เบอร์9แคนอก
แขนอกได้บอลครับลูกนี้
จังหวะที่2ล็อกเข้ากลาง
หมายโอกาสของมานูนมา จิ้มชั้นอีกทีครับ
วัดลุ่มได้บอลอยู่วัดลุ่ม
คุณ โอ้ลูกนี้โดนขวาง
ผู้สาประตู เป่าหยุดนิดนึงครับ
มาดูบอลกันใหม่ครับเปลี่ยนกัปตันลงมาครับแก้สถานการณ์ครับ
ขอบคุณน้ำใจนักกีฬา ผู้เล่นบาดเจ็บ
ไปหากัปตันบอลครับลูกนี้แหมมันซาดุด ยังไม่ชินพื้นสนามครับกัปตันน้องเพิ่งลงครับ
เบอร์9หลุดเดียวเบอร์9
ยกบอลมาแล้วก็เคลียร์ ยังอยู่ในแดนของวัดลุ่ม
เบอร์9แคนอกโอ้โห
ขยับมาอีกครั้งวัดลุ่มครับแม่ดึงไปหน่อยกัปตันลงมาล้วงบอลครับ
เบอร์30นะครับเบอร์ 30
ตัดมาจ่ายเข้ากลางแทงทะลุช่องไหมแม่ไปเองครับ ไปแล้วครับกัปตันนะ แล้วก็จิ้มลูกนี้แม่ โอ้โห มาแล้วครับท่านผอ.พิชิตพลครับมาเชียร์โรงเรียนวัดสนามครับชนะไปแล้วครับจุดโทษเมื่อกี้ โยนยาวๆมาอีกเป็นการทักทายลูกแรกของวัดลุ่ม
ท่านผู้การโรงเรียนสนามนอกนะครับวันนี้ท่าน
แม่ยังจิ้มออกมาได้ฮะน้องภูหรือเจ้าอ้วนครับ
อยู่ที่โรงเรียน
แม่เป็นบอลของ ดึงบอลมาของวัดลุ่มครับขยับมาไปเองลูกนี้แม่แหวกครับเสียเลยครับลูกนี้ ยังเอาตัวรอดได้ครับ มาอีกครั้งหนึ่งมาอีกครั้งหนึ่งฮะ
เบอร์30ต่อให้เบอร์38
ขยับมาดูเกมกันใหม่
โอ้เบอร์13ไม่ทันรู้สึกว่าสนามหญ้า7คนมานะครับไม่ได้หยุดไม่ได้พัก
ไปแล้วครับแขนอกตัดมาแล้วก็บล็อกได้ไหมแม่ยังจิ้มออกไปได้ครับกัปตันครับ
เบอร์แขนอกได้เล่นบอล
ยังไว้ใจได้สำหรับน้องกัปตันครับไป10 ขวบ
แขนอกต่อบอลผ่านบอลมาเอ้า
แล้วก็ไปไหมลูกนี้ ไปแล้วโกเทน คืนก็นะ
เบอร์38เบอร์38เบอร์38ว่าไงเบอร์38ถูกไหมเบอร์
แล้วก็ เรียบร้อยแม่อีกแล้วครับท่าน จ่ายสวยเข้าไม่ถึงครับแม่
สอนมาเพื่อให้ยิงออกอย่างเดียวลูกอย่าเพิ่งยิงเข้าลูก ยิงออกไป
มาดูเกมกันใหม่ครับ
บอลไปเบอร์5
หลังจากวัดลุ่มขอเวลานอกครับปรับเปลี่ยนเกมฮะ
มาดูช่วงเวลาแรก
ไปแล้วจะอ้วนฮะ
ว่าไง
แล้วก็แม่ยิงเองแล้วก็ โอ้โห ยังเซฟได้อีกครับผู้รักษาประตูวัดแคนอก
ยังแพ้ของ
มาดีเหลือเกินอย่างเหนียวครับแล้วก็ ยังไม่จบยังไม่ผ่าน
แขนนอก
ยังอยู่ในแดนของแคนอก
แขนนอกกุกกิกกับเบอร์13เบอร์13เบอร์6
เอาบอลได้แล้วก็เคลียร์ออกมา
เตะบอลติดวัด
ยกบอลยาวมาไม่ได้ครับลูกนี้
ไม่มีใคร บอลขึ้นมา แดนกลางให้กับ
บอลยังอยู่ที่กลางสนาม
เบอร์ 8เบอร์8เบอร์ 5เบอร์5
แล้วก็จิ้มออกมาได้ครับสำหรับ
ดึง เบอร์ 36ของวัดลุ่ม
คุณเปิ้มยังช่วยได้ทันนะ
ตัดบอลออกด้านข้างไปแขนนอกได้เล่นบอลด้านข้าง ไหลบอลเข้ามาต่อบอลเบอร์8เบอร์8ใส่เบอร์5ออกหลังไปกับเบอร์13 เบอร์ 13ว่าไง
เรียกเพื่อนแล้วนาทีนี้ เล่นง่ายๆครับแม่ เขาเข้ามาข้างหลังไม่ได้ทันได้ดูครับ
ยังกุกอยู่แดนกลางจ่ายเบอร์ให้เบอร์38เบอร์38เบอร์38จ่ายบอลคืนให้เบอร์ 36 เบอร์38ต่อเบอร์36ต่อมาแดนกลาง
เปิ้มมาหาภู ตัดมาที่เปิ้มแทงมาที่กัปตันลูกนี้
ต่อขึ้นลูก ต่อเบอร์ 30บอลจับไม่อยู่
แม่สากัดออกมาได้ครับ
วัดลุ่มได้เล่นบอล ตั้งบอลจาก
ยังช่วยกันดีครับสำหรับวัดแค
เบอร์ 36วัดลุ่มได้เล่นบอลอีกครั้งหนึ่ง
นอกครับ แม่แคนอกกับแคในนี่ชื่อคล้ายกันครับ
ต่อบอลกันสั้นๆให้เบอร์36 งัดบอลขึ้นไป
ยกบอลมาแล้วก็โดนโขก
เว้ย เบอร์ 36เบอร์ 36ดึงจังหวะเรา
ยังไม่ได้ครับลูกนี้ กลับไปตั้งบอลใหม่
นิดหนึ่งเบอร์38ทำไงออกด้านข้างไปให้เบอร์ 13เบอร์13ดึงจังหวะไหลไปเบอร์38
ออกมาด้านข้าง ยกมาแล้วก็ทันไหมไม่ทันครับลูกนี้
เปิดจังหวะเดียวขึ้นหน้าไป ออกด้านข้างไป
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก0-0ครับเดี๋ยวกลับมาดูครึ่งเวลาหลัง
เดี๋ยวดูแป๊บนึงผู้ตัดสิน
เดี๋ยวกลับมาดูในครึ่งเวลาหลังครับ
ผู้ตัดสินนะ อ๋อขอโทษทีครับเดี๋ยวผู้ตัดสินหาย เปิดให้แขนอกเบอร์8 เบอร์ 8ไหล
มาแล้วครับวันนี้ เดินเลยครับวัดลุ่มฮะ
15ตั้งเกมขึ้นมาไหลมา วัดลุ่มแท็กแดนหน้าเลย
ไปแล้วเจ้าภูครับเจ้าภูแล้วก็
ลูกพี่สั่ง ลุกยาว
ยังไม่ได้ครับลูกนี้ ดึงบอลมา
เอาแล้วครับมาดูวัดลุ่มวัดลุ่มวัดลุ่มต่อบอลวัดลุ่มต่อบอลเบอร์ 38บอลออกมาแขนอกว่าไงแขนอก
แม่ไม่ได้ครับ แขนอกโยนยาวออกมาโดนโคกได้ฮะเจ้าภูดักได้อีกครั้งหนึ่ง
หาบอล วัดลุ่มโมงบอลได้แขนอก
แล้วก็เป็นบอลของวัดลุ่มเล่นต่อเนื่องครับ
วัดลุ่มได้เล่นบอล เบอร์13 ไหลบอลสั้นๆให้กับเพื่อนเบอร์38เบอร์ 38ตัวใหญ่
จ่ายให้เจ้าภูครับแม่ ยัง จะแหวกจะแหวกยังไปไม่ได้ครับ
เบอร์ 15ว่าไงโอ้โหดึงจังหวะหลอกเบอร์15ไหลเบอร์6เบอร์6ต่อเบอร์8เบอร์6เบอร์8เบอร์8ดึงจังหวะ
อย่างได้ครับเจ้าโกเทนโอ้โหลูกนี้โดนชาร์จกรรมการให้ได้เปรียบเล่นต่อครับ
เบอร์ 13 เบอร์ 38 เบอร์ 38 เบอร์13เบอร์ 13 โอ้โห
ขยับมาแล้วก็แหมวันก้าวไม่ทันครับ
มันรอดไปได้ยังไง ประตูมาก็ไม่ได้
โดนยกบอลยาวๆมาแล้วก็
โดนโบกโอ้โหผู้โค้ชซ้อมมาจริงๆโบกคือให้ผู้เล่นทีมเดียวกันเบอร์5เบอร์5
แหม่จ่ายเสียกันเองครับสำหรับแค
ไม่เป็นไรเอาใหม่
นอก
ต่อให้เบอร์36 ไหลมาเบอร์ 38เบอร์ 38ว่าไงเบอร์ 38ดึงจังหวะ
ยกบอลมาที่เส้นข้างหาเจ้าภูครับ แหม ไปไม่ได้เขาคุมสองครับ
ไหลคืนให้เบอร์ 36เบอร์ 36 บอลไปลูกเดียว
แล้วก็แทงทะลุช่องมาหากัปตันจับบอลไม่อยู่ครับโอ้ขอโทษเพื่อนเลยฮะน้องกัปตันวัย10 ขวบครับยืนเป้าดีเหลือเกิน
ถ้าลูกนี้ไม่ได้ก็ต้องกลับ
เหม่อไปนิดเดียวครับ
ผู้รักษาประตูแขนอกสามบอลยาวมาเอาติดเบอร์38อีกครั้งหนึ่ง
ยกขาไม่ทันครับมาที่เจ้าภู โอ้เจ้าแวกไปเองครับ
เบอร์5เบอร์5เบอร์5ไล่เบอร์6เบอร์6เบอร์6ผู้
เจ้าเรฟครับเชียร์ออกมาได้ครับ
รักษาประตูแขนอก
ไปถึงมือผู้รักษาประตูของแคนอก
มองดูเพื่อน
ยกยาวมาแล้วก็เอาบอลลงสวยครับกับตัน
เล่นบอลแล้วส่ง แขนอก สนับ
ยกไปให้กับตันกับตันกับตัน
วัดลุ่ม วัดลุ่ม วัดลุ่มได้บอลเบอร์30 30เบอร์30ว่าไงเบอร์30ดึงยัง
ยังได้ครับ
มาได้อยู่ไหลเบอร์ 38
แล้วก็สั่งลูกนี้โอ้โห แม่ใจสั่งมาครับน้องภูเจ้าอ้วน
ไม่มีลูกไหนดีกว่าลูกนี้อีกแล้ว
กินยังไม่ลงฮะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
โยนยาวมาอีกครั้งหนึ่ง
ลูกนี้ซ้อมมาเป็นอย่างดีในเวลาเล่นจริงเตะออกไปเบอร์ 13 พาดบอลไปหน้าประตูผู้รักษาประตูแค่นอกได้บอล
แล้วก็งัดบอลมาแล้วก็โอ้โห โยนมาอีกครั้งครับ
เตะบอลยาวมาให้เบอร์6เบอร์6ยกขาไม่ได้บอลเบอร์36เบอร์36ส่งเบอร์38เบอร์30ว่าไงเบอร์30เบอร์15แค่นอก
แหม่ไปแล้วครับลูกนี้ ผู้รักษาประตูมาเคลียร์ได้ครับ
ตูเตะบอล10คนลูก
แหม่ลูกนี้เขาสกัดออกมาได้ครับ
ได้บอล วัดลุ่มเบอร์36เล่นบอลสั้นให้เบอร์30ไหลเบอร์ 38 เบอร์38ไม่รู้ว่าไงไหลเบอร์ 30 30 30
จ่ายให้ภูครับ ไหลให้กัปตันแล้วก็เรียบร้อย แม่มาจนได้ครับ
โอ
เจ้าภูทำดีครับ
้เอาจนได้
นี่ครับน้องภูส่งสวยครับ
โอ้ยสะใจครับ
น้องภูส่งสวยคนยิงก็
เปล่งเสียงออกมาเลย
ตอบโจทย์ให้ครับ
เราทำได้แล้ว แขนอกแขนอก
ยังมีเวลาครับ มาดูเกมกันใหม่
ยิงไกล ยิงไกลติดเบอร์ 36
คุณเพิ่มดักบอลได้ทัน
เบอร์ 36เบอร์
แทงบอลไปเส้นข้าง
ไล่ ไหลเบอร์ใส่เบอร์5ว่าไงครับเบอร์5เปิดบอลมา
ยกบอลมาแล้วก็ เซฟได้ไหมเจ้าเนมทำหน้าที่ได้ดีครับผอ.ท่านยกโป้ให้เลยฮะแม่
ติดผู้รักษาประตู โอ้โหจังหวะนิดเดียว
ทำตามใบสั่งครับ
แน่นอนแน่นอนเอาไงผ่านบอลไปผ่านหน้าประตูเบอร์ 30 ติดได้เบอร์ลูกผ่านบอลยาว
แต่เข้าซองครับบอกเพื่อน ยกยาวๆมา
ให้เบอร์ 36 เบอร์9ว่าไงเบอร์9ติดคนเดียวเบอร์ 38 วัดลูกจังหวะ
ยกยาวๆมา เจ้าพูดตัวหลังสุดท้าย
เบอร์ 36 เบอร์ 36เบอร์ 36 เบอร์ 38จิ๊บไม่ผ่านเบอร์ 5เบอร์ 5 เบอร์ 5เบอร์ 5 เบอร์6เบอร์6ไหลเบอร์9เบอร์9เบอร์9ไหลเบอร์8เบอร์8ไหลเบอร์6เบอร์โดนบอลลูกตัดบอลได้เบอร์30
แล้วก็ไปแล้วครับท่านเปิดหน้าแรก เปิดหน้าแรกมีไพ่เท่าไหร่แค่ในแค่นอก ไปแล้วเปิดหน้าแรกแล้ว แม่ ยังไม่ได้ครับลูกนี้
เบอร์ 9เบอร์9ตัดยังไงยังไงจุกติดอยู่กลางสนาม ว่าไงออกซ้ายออกขวายังไม่ยอมแพ้แล้วโอ้โหเบอร์38นิ่งมาก
แม่เจ้าภูมิกินหวานเลยครับลูกนี้โอ้โห
ตัดบอลนิดเดียว จังหวะเดียว
ไปไม่ได้ครับ
เบอร์ 9เบอร์9ดึงบอลบังบอลอยู่
แม่ไปผลักเขาล้มครับเจ้าภู
ดีมาก
ไปไม่ได้ครับไปผลักเขาล้มนะตัวแกใหญ่ครับเคลื่อนตัวไม่ไหว
โอ้นิดเดียว มันเป็นจังหวะนิดเดียว แน่นอนได้ตั้งเล่นจากลูกวิ่งจากแดนตัวเองสาดบอลขึ้นไปแน่นะ
ยกบอลยาวมาแล้วก็เป็นบอลของแคนอกครับ
ส่งไปเบอร์ 5 เบอร์5 ไหลยังไงพลิกบอล1 2จังหวะ ไหลเบอร์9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 ไหลเบอร์5เบ เบอร์ 5ได้บอล
โฆษกสนามก็พากมันเหลือเกินนะวันนี้
โอ้โห บอลออกด้านข้างไป
มาดูโฆษกสนามของเราครับพากอย่างมันครับ กูธันวาครับ
วัดลุ่มนะครับวัดลุ่มเบอร์38 36 36ให้เบอร์30ต่อไปด้วยเบอร์9เบอร์9เบอร์9เบอร์30ของวัดลุ่ม
ไปแล้วครับคราวนี้
ตัดบอลเบอร์ 8 เคลียร์บอล
แม่เคลียร์ออกมาได้
50ไหลเบอร์ 36 เบอร์ 30เบอร์ 30 ว่าไงหนึ่งจังหวะ
เล่นมาหาคุณปื้มกับตันมอง กับตันมองเอาไม่โอ้โห
ยัง โอ้โหเป่า
กับตันไม่จ่ายครับลูกนี้
ไป สะกิดผู้รักษาประตูเช็คด้วยครับดู นะครับ
เป็นเสียฟาวให้กับแคนอกไปครับเพราะเขาไปล้มทับน้องกับตันไปล้มทับประตูครับ
ดูผู้รักษาประตูเป็นพิเศษ โอ้แกนอกตัวเองผู้รักษาประตูบอกเฮ้ยไปข้างหน้าเลย
มาดูเกมกันใหม่ครับ
ผู้รักษาประตูเตะยาวไปเบอร์8โอ้โหเตะแม่นเลย
เหลืออีก 5 นาทีสุดท้ายแคนอกก็ส่งตัวแปรมาแล้วครับส่งตัวใหม่ลงมา
เอาไงเอาไงเบอร์8 เบอร์ 8 เบอร์ 8ไหลให้เบอร์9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 ยังดึงจังหวะให้เบอร์14มาแล้ว14 ตัว14มาแล้วมาแล้ว 14 14ให้เบอร์9เบอร์9เบอร์9
ไปแล้วครับ มองเจอแม่ ดักไว้ยังไม่ผ่านเอายากเหลือเกินยังไปอยู่
เบอร์ 9เบอร์
ยังไปต่อ ยังไปได้
จับบอลออกข้างไป
แม่ แขนอกนี่เอาจริงแล้วคนนี้อ้าวคุณเปิ้ม จะรีบไปไหนครับคุณเปิ้ม
เอาแขนนอกนะครับเปลี่ยนได้แขนนอกได้เล่นบอลนะครับ บอลลุ่มทำบอลออกข้างไป
เล่นง่ายๆมาครับ
เบอร์14นี่นิ่งจริงๆไม่รู้จะนิ่งอีกนานแค่ไหนไม่ทำประตูสักที
แขนอกโอ้โห
เบอร์8เบอร์8เบอร์36 36 36 วัดลุ่มเบอร์ 36 38 38หนึ่งจังหวะว่าไง
ไปแล้วเจ้าภูเจ้าภูเจ้าภูดึงล็อก จ่าย
ไหลเบอร์
โก กด
13ยิง
แล้วก็แค่เข้า มันไป
ไม่พอ
โดน
ยังไม่สามารถทำประตูได้
ต้นของก๊อตแขนอกก่อนครับบอลมันก็เลยน้ำหนักเบา
ผู้รักษาประตูเตะบอลยาวมาให้เบอร์9เบอร์9เบอร์14เบอร์14เบอร์14ดึงจังหวะให้เบอร์ชมพู
แต่
36 30 30เบอร์36เตะบอล ออกหลังไป หายไป
เอาแม่ไม่ดูตัวประกบครับเกือบโดนไปแล้วสำหรับ
สงสัยเล่นสนามหญ้ามามันเกินไปปั่นอย่างเดียว ออกทางไปผู้รักษาประตูได้เล่น วัดลุ่มวัดลุ่มได้เล่นมาเบอร์ 30 เบอร์ 30ไหลเบอร์ 13เบอร์ 30 13 13 13
โอ้ตีบอลน่ากลัวลูกนี้ แทงมาให้เจ้าโน่เจ้าโน่ตัดมา แม่โดนบล็อกไปต้องลงมาช่วยแล้วลูกนี้
14แขนนอกแขนนอกเบอร์9โอ้โหเบอร์9นี่คล่องจริงๆเบอร์ 36 แขนบอลโอ้โหลูกนี้สวยมากเบอร์13ไหลเบอร์ 30 เบอร์ 30
ยกบอลเข้ามาสวยแล้วกันคุณเพิ่ม ส่งให้ไปแล้วหลุดสามแล้วก็
13
ยิงโอ้โหไม่ตัดสินใจยิงเองครับลูกนี้
นิดเดียวเบอร์14เบอร์30เบอร์36เตะบอลเกี่ยวออกไปด้านข้างไป
มาดูเกมกันใหม่ครับลูกนี้
แขนนอกเปิดบอลมาผ่านบอลมาตรงกลางเบอร์13ตัดได้
แหมจับบอลไม่อยู่อะ
เบอร์ 13ตัดได้ผู้รักษาประตูแขนนอก
ฟีโน่อะน้องฟีโน่
ได้บอล เตะบอลยาวขึ้นไป ให้เบอร์ ให้ผู้รักษาประตูวัดลุ่มจับบอลได้ เอายังไงออกด้าน
โยนยาวๆมาอีกครั้งครับ
ให้เบอร์13เบอร์13ไม่ได้บอลเอาแล้วเบอร์ 30เบอร์30 แต่บอล
ไปแล้วครับกัปตัน แม่ไม่ได้ครับ
เบอร์ 36 ไหลเบอร์ 30 มาเบอร์ 30 ทิ้งบอล
มาดูเกมฮะหลังจากวัดลุ่มขอเวลานอกไปกินน้ำมา
ออกด้านข้างไปออกหลัง ได้มุมเปล่า มองไม่เห็นด้านข้างเบอร์30ไหลเบอร์ 36เบอร์ 30 30 ไหล36 36 38เฮ้ย
คุณเปิ้มให้ แหมลูกนี้จ่ายมาแล้วก็ โอ้โห เจ้าอ้วนอีกแล้วจ่ายให้น้องฮะแม่
จนได้วัดลุ่มครับโอ้ลูกนี้
ดูเจ้าอ้วนครับ
ไปเครดิตเบอร์36เลย
แม่ assist อีกแล้วครับ แกจ่ายให้น้องอย่างสวยครับเจ้าอ้วนครับ
โอ้แคนอกแก้เกมมาเหลือเวลาอีก2 นาทีนะถ้าตีเสมอได้
ยกบอลมาดักบอลได้คุณปื้ม
สิ่งสนามบินน้ำต้องกลับบ้าน
แม่ลูกนี้ยังอยู่ครับ
เอาแล้วแกนอกไม่ยอมแกนอกเอาไปวางแผนดึงจังหวะ
ยังดักบอลได้เจ้าอ้วนเจ้าอ้วน
ไม่ได้เตะ
เจ้าอ้วน
ในวัดลุ่มเบอร์30 เบอร์ 30ไหลไปเบอร์ 38
แหม เจ้าอ้วนไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้
เบอร์ 9เบอร์7เบอร์7ลงมาไหมเบอร์7 ยังมีแรงอยู่ได้มุมได้มุมแขนอกอยู่แล้ว
จิ้มออกไปฮะ ใจแกไปฮะแต่ตัวแกไม่ไปให้เจ้าอ้วนครับ
เบอร์ 8 เบอร์8ครับเบอร์8เบอร์ 8 สายบอลเข้ามา
น้องภูครับ ยกมาอีกครั้งแล้วก็ เคลียร์ไหมเคลียร์เอาไปเคลียร์ไม่โดน
โอ้ยเบอร์ 8
เจ้าอ้วน หมดแรง
โอ
โอ้
เกมมันไวเลยนะแข้งขาครับนะ
้
มันก็หมดตามกาลเวลาไปเบอร์36 36ดึงบอลดึงจังหวะสร้างจังหวะ
แล้วก็แทงลูกนี้แม่
ส่งให้เบอร์ 13 เบอร์ 13จับบอลไม่อยู่ออกหลังไปแขนอกลุกขึ้นมาเอาไงเบอร์13เอาแล้วลูกเดียวไปลูกเดียวไป
บอลมันไหลลึกไปแล้วครับจับบอลไม่อยู่ ไปแล้ว โอ้โหเสียสาวครับ
บอกแล้วผู้เจตังสองหมายยิงออกอย่างเดียว
แม่ โยนยาวๆมาครับเจ้าภูกินบอลเก็บสบายครับลูกนี้
แขนอก ปามาติดเบอร์38 38วัดลุ่มวัดลุ่มวัดลุ่มเอาบอลอยู่บอลยังเด้งอยู่หน้าของแขนอกเบอร์ 38 วัดลุ่มไหลบอลมาเบอร์ 38 เบอร์ 38ว่าไง
นี่ฮะ อาจารย์รันครับ นนท์วิทยาลัยฮะแชมป์ ชิงแชมป์ประเทศไทยครับฟุตซอลครับ แม่มาดูกันใหม่ครับ
แข้งขาไม่มีแล้ว
โยนยาวๆมา
โอ
<laughs> หมดเว้ลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังระหว่าง วัดลุ่มพบกับแขนอกด้วยสกอร์
หายใจแทบไม่ออกครับสำหรับเกมนี้ได้หอบครับ
3-0 โอ้
ต้องขอขอบคุณท่านผอ.ครับ มาเป็นโค้ชเองครับ นี่ครับน้องๆแค่ไหนครับมาขอนอกครับแม่
ต่อไปครับ
นี่น้องๆแค่นอกเล่นดีเหลือเกินครับ
ระหว่างวัดตึกพบกับนนทบุรีวิทยาลัย
เล่นดีเหลือเกินครับ
วัดตึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เจอกับนนทบุรีวิทยาลัย
มาครับมา มาครับมาครับมา พร้อมกันครับ วัดลุ่ม vs วัด
แทน
แคนอก
นนทบุรีต้องตัวผู้เล่นสำรองลงเท่านั้น
เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ
วัดตึกเขาสู้ๆเขาสู้